อ๋อดังแล้วแยกวงเหรอ ดังแยกวง
15 นาทีถึงแล้ว
โอ้เหรอ
ไอ้เกาะเนี่ยตรงเลยตึกไปหน่อยอ่ะ
ครับ อ๋อ
แม่เห็นตึกมันได้งั้นอ้อมตึกอ่ะ
เอาเหรอ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะเดินทางไปที่บ้านเกตการนะครับไปที่เกาะเกร็ดนะครับ
ก็ บ้านเกาะเกร็ด
บ้านเกตการไม่ได้บ้านเกาะเกร็ดมันอยู่ฝั่งเกาะเกร็ด
อ๋อ เอา แล้วผมไปจำใครมาพี่
อันเดียวกันนั่นแหละฝั่งนู้นเขาเรียกว่าเกาะเกร็ดแต่ว่าคือไปบ้านเกตการ
อ๋ออันเดียวกันนะครับผม อ๋อลบลบงั้นลบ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 
ครับผม ไม่ได้ครับรันไปแล้ว
อ๋ออ๋อรับไปแล้ว
วันนี้ผมก็อยู่กับคุณท็อฟฟี่3.50 บาท
ครับผมสวัสดีครับผมตอฟฟี่จะบ้า ไม่ใช่
อย่าเล่นดังคณะข้างหลังดูอยู่ <laughs> นะ
อ๋อเดี๋ยวขนาดไหนจำมุกเราอยู่ครับผม
ก็มีนะครับพี่ชายพี่ไก่พี่เดียว
พี่ไก่มุกจกนะแล้วก็พี่เดี่ยวดาราฉาย
คุณอ่าง
ฝากปลาร้าสาวเวียงของพี่เดี่ยวด้วย
โอ้โหเยี่ยม
ครับ
ครับผม
มากเลย
ร้าสาวเวียง
สโลแกน มีไหมครับปลาร้าเขา
สโลแกนมีครับผมไม่อร่อยไม่ต้องบอกต่อครับ
ล่ะ
เฮ้ยสั่งดิ
ฮะ
อ๋ออันนั้นมึงกินยาถ่ายไว้ก่อน
เอาทำไมอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่
ปลาร้ามึงเนี่ย
นี่ตอนนี้ก็จะมี
นี่เรากำลังจะเดินทางไปมีศิลปินเยอะแยะมากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นหนูคลองเตยแล้วก็พี่
ครับไม่ว่าจะเป็น คนตายเขาไม่ได้ไปคนตายไม่ได้ไปครับ
อ๋อเขาตายครับผมอันนั้นที่ผมพูดนี่เขาตายไปแล้วไม่ได้ไปครับ ที่ตายไปก็มีพี่นุ้งหนิงจ่าสิงห์นั่นตายแล้ว
ยังแต่ยังอยู่ครับ
อ๋อยังเหรออ๋อยังอยู่นะครับผม
ถ้าด้านนู้นก็จะมีนู่นเลย
ฮะด้านหน้าครับ
มีพี่แก้วของเรา
ไอ้ม่อนพระเอกหลังทองอยู่นู่นม่อนนี่นู่น
นู่น ม่อนมีพี่วิวกบในกลา
หวิว ครับ
แล้วก็ ใครไม่รู้
เอาแก้วบงประยูนนี่นักมวย
พี่ทอฟฟี่พี่แก้ว นี่นักมวย
นี่นักมวยครับผม
ครับพี่วิวยกมือนิดนึงพี่วิว
นะครับ เนี่ยครับ
นี่นัดมหาเทพ
งานมหาเทพครับผมไอ้โน่น
ครับสโลแกนเขามีพบกับนักร้องหนุ่มเสียงอัตคัด
นี่นัดมหาเท
นัดมหาเทพ
พครับผมนี่เจ้าของสงครามฟ้าสาง
นี่ เขาเลย ครับเมื่อวานเปิดคอนเสิร์ตไป
เป็นยังไงคนเยอะไหมฮะ
โอ้ยเต็ม
อุ้ยคนเต็มเลยเหรอ
เก้าอี้เต็มแต่คนไม่ค่อยมี ดูมาเข้าไปกับพี่วิวของเรานี่แหละ
เมื่อวานไปกับพี่หวิวเรานะฮะครับผม
นี่แหละเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นยังไงให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆ
ครับ บรรยากาศฝั่งโน้นนะฮะดูบรรยากาศตรงข้ามแม่น้ำครับว่าบรรยากาศดีขนาดไหนแต่ปลาสวายนี่เยอะนะฮะแต่กินไม่ได้นะครับเป็นปลาปลอม
นี่ เรา
ที่ท่านเห็นนะปลาปลอมครับ
รู้ได้ไง ปลาปลอมอะไรครับ
ปลาปลอมมันกินไม่ได้เนี่ยที่คุณเห็นนี่คือปลาปลอมนะฮะที่ขึ้นมาเนี่ย
เป็นปลาพอบเหรอ
ปลาพอบ
ปลาจริง
อ๋อจริงไงปลาสวายจริงๆได้เป็นของวัดกินไม่ได้
ไม่ได้มัน
กินไม่ได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นบาป
อยู่บริเวณที่เขาเป็นอภัยทาน
ของวัด กินไม่ได้เพราะปลาสวายเยอะมาก
ดูบรรยากาศไปครับ
ครับ ปลาสวายกินได้แต่อีกปลาหนึ่งกินไม่ได้
ปลาอะไรฮะ
เก็บหมดแหละ
ปลายุทธจันโอชา
ของอะไรเก็บหมดเป็นโลหะ
เงียบไปนะ
เหมือนเครื่องบินอ่ะ พี่เอก
เบาไป
อันไหนไม่ใช่เราก็ลบลบลบนะครับผมลบลบ
ประยุทธ์กินโอชา
ตัน
เดี๋ยวสั่งน้องยุ้ยลบออก
โอ้กินโอชาด้วย
ประยุทธ์กินโอชา
ถ่ายภาพโดยนะฮะ ช่างภาพสาวสวยน้องยุ้ย
ปุ้ย
เอาน้องปุ้ยผมจำใครอีกคนหนึ่งใช่ไหมของพี่ ไม่มีนะ
มีคนเดียว
โอ้
มีแต่คุณแหละ คุณนี่ยังไม่เคลียร์เลยในเฟซบุ๊กเนี่ย
โอ้ยจับพ่อ นะครับผม
ใช้เวลารถในเวลาเรือเลี้ยวมันตั้งเอียงอย่างนี้เลย
นี่เรือกำลังเคลื่อนแล้วนะ
เมื่อกี้ไก่นั่งข้างบนพอเรือเอียงไก่ลงล่างเลย โอ้โหไม่ใช่ นัดบอกลบไก่ก็เลยดิไม่เท่าไหร่เมื่อกี้ถ้าทิ้งท้ายมาบอกนั่งแบบนี้มันเขาบอกนั่ง
นี่เรียกคุกอ่ะ
คุกดิพี่เนี่ย ศูนย์คุ้มครองไง
อ๋อ
ก็พี่ดูกำแพงดิ
เออสูงด้วยนะเอออย่างนี้คุก สวัสดีครับผู้กองผู้หมวดสารวัตร เขามีถ่ายรูปไว้
นัด ไปไหนนี่ก่อน
ตอนนี้ก็มาถึง บริเวณท่าน้ำ
พ่อจะมาไหมถ้ามาเดี๋ยวให้เรือไปรับ พ่อจะมาไหมครับเดี๋ยว
ตึงตึงมีเรื่องแล้วแหลมเลยครับขอเสียงนิดหน่อย จุดยอดเลยขอ
เอาพี่นุ่งหนิงพี่นุ่งหนิงครับพี่นุ่งหนิงแนะนำตัว
พี่ขิมแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ พี่ขิมเบญญานะคะจากค่ายอะไรมิวสิกนะคะพา มาค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะ พี่ขิมเบญญานะคะจากค่ายอะไรมิวสิกนะคะ
ค่ะพี่นะคะก็เป็นผู้ชนะมาจากรายการทีวี
สวัสดีครับผมพี่ตี้กิติพงศ์นะครับจากค่ายอะไรมิวสิกครับ
ก็เดี๋ยวเราก็จะรับประทานอาหารกันตรงนี้นะครับเอาให้อิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวนะครับมันมี
ไปเธอสิเอาผัวไปเธอเอาผัวไปเธอเอาผัวไป